โสดมาโดนนานแหละเนาะก็คือสิทำใจได้หลายเติบได้แหละเนาะคือว่าทำใจได้เลยว่าคือจังได
โดย
ทำใจเลยแล้วตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ก็เลยพร้อมบัดนี้สิเปิดใจบัดนี้
พร้อมเปิดใจตอนนี้นะ
เปิดใจหาคนฮักคนคุยได้บัดนี้เพราะว่า แบบเฮาก็อยากสร้างครอบครัวพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
โดย
บัดที่นี่ผู้ว่าวนี่คำมันเปิดใจนี่แบบรุ่นใดอันอายุเท่าไรขึ้นไป
ขออายุ40ขึ้นบ่มักได้น้อยมักผู้ใหญ่
อ๋อ35 ขึ้นบ่ได้บ่สาว
ความเป็นผู้นำแม่น35
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สวัสนาเพื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสวัสนาตอนเวลาค่ำลงแรงแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกลับมาหาสาวโสดหน้าใหม่ก็ยังบ่ทันได้คู่ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นหรอกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างหรือว่าแม่หม้ายหรือว่าสาวโสดอันนี้เนาะก็บ่ฮู้เข้าไปโอ้ลมพร้อมๆกันกับ FC ก่อนอื่นสวัสดีก็ขอกำลังแห่งใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเนาะจะได้มีกำลังแห่งใจถ่ายคลิปให้ FC สวัสนาได้เบิ่งได้ส้มน้ำกัน ถ้าผู้ใดสนใจก็รอรุ่นทักเพจทักไลน์มาหาสวัสนาพร้อมแจกเบอร์เนาะป้าเข้าไปหาอันสาวโสดเฮากันเลยว่าหน้าตางามบ่หรือว่าจังใดป้าสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้ อ
สบายดี
โดย
เป็นเฮ็ดขึ้นไปซื้ออายคืนนะ
โดย
ก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะมื้อนี้เนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นชื่อแนวใดเนาะ
โดย
สุดา
สาวดา
โดย
อายุเท่าไหร่ก็
โดย
อายุ30
30พอดี
โดย
โดย
อันยังบ่เคยสร้างครอบครัวจักเทื่อบ่
บ่เคยโสด
โสดตลอดเลย
แม่น
เบิ่งทางเพิ่นก็สร้างแหงเนาะ
เพิ่นแบบว่าเป็นอะไรตอนนี้นะ
โดย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่นะ
แม่น
ก็บ่ติเนาะ
โดย
บ่เคยมาถ่าย
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นเคยในอายกล้องเนาะ
แม่น
เทื่อแรกเทื่อที่ต่อไปแล้วก็บ่เคยได้แหละบัดนี้
โดย
แม่นละแม่นแม่น
กับอีกอย่างเราก็มาจู่โจมเลยเนาะบ่หลายคน
อันนี้ก็คือว่าทางเพื่อนของเจ้าว่าคือจังได
โดย
เฮือนของเจ้าของเองนี่แหละ
อืม
อยู่กับไผปัจจุบัน
อยู่กับแม่แล้วก็อ้ายแล้วก็น้องชาย
อยู่นำกันนี่เนาะ
โดย
แม่น
ปัจจุบันเจ้าเฮ็ดหยังแต่สาว
ตะกี้เฮ็ดงานอยู่ไทยแต่ตอนนี้มันบ่มีไปอยู่นำแม่ก็เลยมา
ก็เลยมาได้โดนนะบ่
โดนแล้วได้4-5 เดือนแล้ว
ถ้าก็มา
อืม
แม่นมาตอนขึ้นเฮือนนี่แหละ
โดย
หาก็ขึ้นเฮือนเนี่ยปีนี้บ่ขึ้นเฮือนนี่นะ
แม่นตะกี้ก็อยู่เฮือนหลังนั่นแหละ
หาเฮือนหลังนี้เนี่ยเฮ็ดสร้างก็พ่อกับแม่ได้บ่คือจังได
ประมาณ แม่สร้างกับพ่อกับแม่นี่
ก็เลยอันมาขึ้นเฮือนแล้วก็อยู่เลยบัดนี้
แม่น
บัดที่นี่ก็เลยไปไทยไปหยังก็บ่ได้มีบ่หนุ่มๆเคยดมหยัง มีแต่ทำงานอย่างเดียว
บ่มี ทำงานอย่างเดียว
ทำงานบ้านบ่คือทำงานอะไร
ทำงานบ้าน
อย่างพ่อว่าขึ้นนั่นจงบ่มีผู้ว่าทำงานบ้านบ่ได้ออก
โดย โดยโดย
บ่ค่อยออกไปไสอยู่หาหมู่ไปเที่ยวก็บ่ได้ไปหั้นนะ
ไปใช้ ทูแต่เฮือนเนาะ
ทูแต่เฮินแล้วก็เล่งงาน
สาเหตุแต่นี่แหละขึ้นจากโสดมา
อยู่นำ
เล่ง
นานน่ะ
เรือน
บ้านบ่
ก็เฮ็ดงานบ้านทั่วไปนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ออกไปไส
นั่นแหละซะ
เจ้านายออกไปไสก็บ่ได้เอาไปหั้นนะ
อืม
เพราะเฮากุกหมู่แต่อยู่ในเหตุงานนี่เด้
แม่นขึ้นงานบ้านก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าก็เป็นลูกจ้างกันอีกก็เลยได้อยู่บ้านก็ด้วยสาเหตุที่เพิ่นบ่ได้มีผู้บอกผู้ว่ามาล้มเนาะโสดมาจนฮอด30
แม่น โดย
ปี
แม่น
ป้าตอนปัจจุบันอยู่บ้านก็บ่เคยมีเลย
เคยมีผู้หนึ่ง
อืม
ล้มแล้วก็บัดนี้ไปทำงานอยู่พุ่น
อืม
โดย
บัดนี้มากะกลับมากะเพิ่นก็เอาเมียปะ
อื
โดย
นี่นะก็เลยบ่อยากคบไผ
มบัดนี้ แบบว่าคล้ายๆว่าทำคบกันไปไปทำงานครอบมาทุกอย่างอย่างนี้เนาะตะกี้เนาะ
โดย
แม่น
แล้วก็มานี่เพราะว่าเอาอันมีแฟนใหม่
เอาเมียปะ
โดย
วันนี้ก็ได้เสียใจอยู่บ่ตอนนั้นน่ะ
โอ้บ่อยเว้าเลยเนาะ
เป็นปีไปแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เป็นปีมาแล้ว
ถ้าถามว่า
ทำใจบ่ได้เนาะ
อ
แม่นถ้าถามว่าเสียใจบ่มันก็เสียใจเนาะ
ืม เพราะว่าครั้งแรก
โดย
ครั้งแรกกับการที่เฮา
ยังบ่ เขารู้สึกดีเลยเนาะ
แม่นพวกคนเฮามันโอ้ลมกันไปแล้วก็ให้ความหวังกันไปแล้วผัดพอมา
โดย
อืม
แบบนี้มันก็เสียความรู้สึกเลยเนาะ
อืม
เสียใจบ่ให้เว้าได้สาว่าใด
แม่นอยู่
ก็เลยบ่กล้าเปิดใจให้ไผก็เลยอยู่ไปแบบนี้
อืม โอ้ โดยโดย
อยู่ไว้วันนี้มานานบัดที่นี่แล้วบัดนี้เนาะสิถาม
แม่น
โดย
เรื่องไม่เขาเรื่องเนาะบัดนี้เนาะบัดที่นี่มาโสดมาโดนนานแหละเนาะก็คือสิทำใจได้หลายเติบได้แหละเนาะคือว่าทำใจได้เลยบ่คือจังได
โดยโดย โดย
ทำใจเลยแล้วตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ก็เลยพร้อมบัดนี้สิเปิดใจบัดนี้
พร้อมเปิดใจตอนนี้นะ
เปิดใจหาคนหักคนคุยได้บัดนี้เพราะว่า แบบเฮาก็อยากสร้างครอบครัวพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
โดย
บัดที่นี่ผู้ว่าวนี่คำมันเปิดใจนี่แบบรุ่นใดอันอายุเท่าไรขึ้นไป
ขออายุ40ขึ้นบ่มักได้น้อยมักผู้ใหญ่
อ๋อ
ความเป็นผู้นำแม่น35ก็ได้แต่ว่าลดลงนั้นบ่เอาเพราะว่าผ่านมาแล้วบ่แม่นหยังดอก
35ขึ้นบ่ได้บ่สาว อ๋อ อ๋อ
โดยเราก็เคยเห็นแล้วเนาะ
อ๋อเคยเจอรุ่นเดียวกันบ่
แม่น
โดย
อืมก็เลยแบบว่า เคยผ่านมาแล้วเพิ่นก็บ่อยากเจอแต่แบบ อันเหตุการณ์แบบเก่าเนาะ
โดยโดยแม่นแม่น
ก็เลยสิเอาแบบรุ่นใหญ่กว่าเลยให้เป็นผู้นำให้เป็นนั่น
เสาหลักครอบครัวเนาะ
คนพาคิดพาสร้างเนาะ
แม่นพาคิดภาษาได้แบบ
โดย
อืม
นั้น
สองมาก็คืออายุเฮามันก็หลายแล้วเออเนาะเฮาก็อยากได้คนที่แบบว่าเออมาตรฐานเอาง่ายๆซะ
อืม แม่น
แม่นมันประทาน
เนาะ
โดย
มั่นคงกับเฮา
แม่นถ้า
อืม
ภาษาภาษาแบบนี้นะ
แม่นแม่นถ้าว่าเฮาจะเอาเด็กน้อยนี่ถามเว้าแท้เด้เอาไปมาเดี๋ยวสิมาผิดเถียงกันอีกเนาะเออ
โดย
แม่น
มันเนาะมันอย่าเอาไปมาเฮาสินำใจเขาอีก
เอาเด็กน้อยมากก็คือเก่าเพราะว่าเฮาผ่านมาแล้วเขาก็
อืม อืม
แม่น
ลิ้นเขาก็กินแบบนี้หั้นนะอยากได้
โดย
อืม
ผู้ใหญ่ภาษาภาษา
เลยเลย
แบบนี้
โดยโดย
แล้วก็เลยแบบว่าอายุแต่ก็มีได้แบบสเปคได้สาวๆมีอยู่ว่าสเปค
มีแน่เนาะ
สเปคบ่ได้ก็ได้บ่
แม่นแบบใดก็ได้
ขอให้ใจดีเนาะ
ขอจะได้ดีหักครอบครัวหักพ่อแม่ไอ้น้อง
โดย
แม่นแม่นหลักๆเฮาก็คืออ้ายไอ้น้องครอบครัวเฮาแหละเนาะไอ้เนาะ
นะ
โดย
ถ้าคนเฮานี่บ่ฮักครอบครัวนี่เนาะก็จะเอาไปบ่มีความสุขเลยเนาะ
ยุ่มกันบ่ได้อีกคือเก่าเนาะ
แม่น
แล้วก็นึ่งมากกับแบบว่าอัน ถ้าบ่ฮักพ่อแม่ครอบครัวเถอะก็สิไปกันบ่ยืนยาวเนาะ
ไปกันบ่ยืนยาวไปกันบ่ได้
แม่นอยู่
แม่น
เพราะว่าหักแต่เฮาบ่หักครอบครัวมาเฮาเฮาก็ไปกันบ่ได้
แม่นอยู่
แม่น
ส่วนนมนี่แบบว่าพังใดก็ได้บ่คือจังได
ขอเป็นคนต่างชาติก็แล้วกันเพราะว่าคนผังนั่นก็แล้วกันเพราะว่าคนผังนี่บ่อยากคบแล้ว
โอ้
อื
นะ
เอาง่ายๆคือ
ม
เพราะว่าบ่แม่นหยังเขาคบมาเขามาในชีวิตกับเขามาเพื่อหยัง
อืม
ถามหน้าที่การงานบ่มีเงินแม่นบ่
โดยแม่น
อืม
โดย
เขาก็บ่อยากคบเฮา
อืม
อืมแม่นๆๆเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยขอให้เป็น
หาได้คบคนมีเงินเนาะ
ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศซะเนาะ
แม่น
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 เพราะว่า
เพราะว่า เคยคบแล้วคนอยู่ในบ้านนี่เนาะ
ว่าง่ายๆ ก็ แม่นสาเหตุก็คือที่ทางเอื้อยบ่อยากคบคนลาวกันสองมานี่คือทางเฮาน่ะบ่มีอาชีพการงานหยัง
โดย
บ่
โดย
แม่น
มีหน้าที่การงาน
โดย
และก็เลยแบบคนลาวเองเขาจะสิบ่อยากเลือกเด้ถ
โดย
ก็อ้ยากเลือกคนมีหน้าที่การงาน
าเฮาบ่มีการค้าขายก็เขายังบ่เอาแม่นบ่ล่ะ
บ่เขาบ่
โดย
ทางเอื้อยก็เลยเลือกเอาที่แบบว่าเป็นฝั่งไทยบ่คือ
เอา
อืม
ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตามเนาะ
เออ
บางเทื่อเพิ่นอาจสิ
โดย
เพิ่นสิบ่คิดหยังหลายดอกกับการเฮา
การ
เพราะว่าเขาเข้า
บ่มี
แม่น
มากันหลายคนแล้วหั้นนะเขามาเขาสิถามว่าเฮ็ดเวียกหยังเงินเดือนเจ้าเท่าใดแบบนี้
โดยโดยโดย อ๋อ
คือสิว่าดูถูกเฮาเขาว่าบ่มีหยังให้เขาแบบนี้
โอ้
เขาก็สิบ่คบหั้นนะ
อืม
คนลาวนี่นะเอ้ยโอ้นั่นแหละ
แม่น
อืม
สาเหตุที่ว่าทางเอื้อยเพิ่น
เหตุผลน่ะ
คนสิคบกันมันก็ต้องคบไปก่อนเรื่องการงานบ่เฮ็ดงานเงินเดือนเท่าไหร่
บ่อยากคบคนลาว
แม่น
เท่าไหร่บ่ต้องมันบ่จำเป็นต้องถามกันเนาะตัวนี้น่ะเนาะมันคบกันไปก่อนตัวนี้ค่ะแม่น
โดยเราต้องเอาทีหลังก่อนเนาะ
เขาก็บ่ได้รู้จักเฮาดีว่าเฮาเป็น
โดย
แม่น
คนจั่งใดหั้นนะว่า
แม่น
โดยโดยโอ้บางคนเขาก็เข้ามาแบบนี้
เฮา มักเงินบ่หรือบ่มักเงินแบบนี้หั้นนะ
โดย
เขาเข้ามาผัดปฏิเสธเฮาเลยว่าเฮ็ดงานหยังแม่นบ่
<laughs> เนาะแม่น
เงินเดือนเจ้าเท่าใดแบบนี้ก็ไปบ่ถูกคือกันเลยเนาะเฮาบ่
อืม
แม่น
มีเวียกการงานเฮ็ดหั้นนะ
อืมก็ได้
แม่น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 
เลยบ่คักแจกใจคำคนมาถามแบบนี้ก็คือว่า
แม่น
ก็คือสิบ่มีความจริงใจต่อกันเนาะคำล้มไปก็แม่นแล้ววะ
เป็นไผเป็นมาก็คือทางถ้ามาถามทางสาวเมยเองสาวเมยเองก็สิอึ้งคือกัน
โดย
นึงวะ
ผัวทางเฮาก็บ่ได้เป็นหยังเด้เนาะเฮาก็บ่มี
ก็บ่จักแนวตอบเนาะ
แม่นเฮาก็คือ บ่มีอาชีพหยังเอา
ก็สิ
โดย
ง่ายๆเลย
ตอบว่าบ่ได้เฮ็ดหยังแบบนี้เนาะรับได้ก็
อ่า
โดย
รับบ่ได้ก็แล้วแต่เราจะว่านะ
โดย
ตอบตรงๆรับบ่ได้ก็ไปเชิญกัน
มาทางใดไปทางนั้น
เออตาสาวาดได้ดิ
สามารถได้นี่
ข่อยคือกันข่อยก็กันเอาไปมาเอาง่ายๆคือ ข่อยก็แบบคือทางเอื้อยก็กันเนาะขอแบบทางใดก็ทางใดฝั่งไทยบ่หรือว่าต่างประเทศบ่ขอแต่เข้ามาในชีวิตก็บ่อยากถามในเรื่องส่วนตัวหรือว่าให้
โดย
แม่
เจ้าค้าขายยังบ่เอามีแต่แบบว่า
แม่น
ให้ร่มกันไปก่อนเนาะ
ไม่ล่มไปก่อนความคุยกันไปก่อนแบบนี้
แม่น แม่น
แม่น
หับที่ตัวตนเฮาเป็นได้หับครอบครัวเฮา
แม่น
แม่
ได้ก็พอหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
จังว่ากันเรื่องดัง
จังคอยถามเธอลังเนาะโดย
แม่น ค่อยลมกันไปก่อน
แล้วบัดนี้คำนบมักหนุ่มต่างประเทศสมมุติว่าเพิ่นมีเวียกหน้าที่การงานอยู่พุ่นในสาวๆแบบเจ้าก็สามารถไปนำเพิ่นได้อยู่บ่
ก็ไปได้ปกติเพราะว่า
อืม
ถ้าว่าถึงเวลานั้นเนาะสมมุติคุยกันไปก่อนหั้นนะ
อืม
โดยโดยโดย
น้องชายก็มาพอดียังมีผู้เบิ่งแยงพ่อแม่ได้นะตอนนี้ผัด่ก็มันสิไปปุ๊บคำว่าคบก็จะเอาไปปุ๊บสมมุติว่าก็ไปบ่ได้
โดย อา อืม ก็
<laughs> เพราะว่าข้า
โดย
ต้องคุย
แม่บัดนี้
อืม ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งแบบว่าเออสมมติว่ามันก็บ่ได้เอาปึ๊บบัดนั้นดอกก็ต้องคุยยาวเติบ
อืม
จะคุยกันไปก่อนเบิ่งใจ
อยู่แล้ว
แม่น
กันไปก่อนเฮาก็บ่ฮู้ว่า
แม่น
สิเป็นอะไรหั้นนะ
ก็คือทาง
โดย
ใจคอกันว่าสิเป็นอะไรไปกันได้บ่
โดย
โดย
เว้ากันได้
โดย
ขบมกเข้าใจกันบ่หั้นนะเฮาก็บ่ฮู้
แม่น ก็สามารถที่ไปไปมามาได้แบบอยากอยู่พี่หรือว่าอยากสร้างพี่สร้างพุ่นก็ได้ขึ้นมันแล้วแต่อันการงานของภายซ้ายเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ โดย
ถ้าขึ้นบ่ขึ้นก็บ่สามารถทิ้งการงานขึ้นได้มาหั้นนะเขาก็ต้องไปไปมามาคือทางสาวนี่กันเนาะ
โดย โดยเที่ยวไปเที่ยวมาได้เนาะ
โดย
<coughs> แม่นอยู่
ก็บ่ยากดอกเนาะ
มีปัญหาตัวนี้นะเนาะ
แม่นถ้าเราได้คบกันเป็นชู้เป็นแฟนกันนี่มันก็ไปมาง่าย
แม่น
คนสองคนรอกันเนาะ
เข้าใจกันเองเนาะ
โดย
แม่นบางทีเราอาจสิ4-5 เดือนมาเทื่อหนึ่ง2-3 เดือนมาเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะ
ได้
โดย
เออเนาะบ่พื้น
เพราะว่าความ
บ่เป็นหยัง
อยู่
คิดฮอดก็เดียวกับมาและเองมันเนี่ยเนาะ
เอาง่ายๆก็คือถ้าเราได้ไปอยู่พุ่นแล้วเนาะแล้วเรามาพี่น่ะมันก็สิแบบว่า บ่อยากมาพี่เลยคันได้อยู่คนที่ฮัก
คันได้อยู่กับแฟนเนาะ
เอาติดเนาะโดย
แม่น
มาก็มาเยี่ยมบ้านพ่อแม่บัดอันนี้บ่สำบายหยังก็มาเนาะก็มันอยู่ใกล้มันไปมาง่ายแต่สมัยนี้เนาะ
การที่ถามก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็เอาตรงๆเลยก็
โดย
อืม
คือถ้าเป็นคนลาวถ้าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศก็เอาเลยเนาะ
เอา
เนาะ
คะแนนบ่
ว่า
แม่น
ขึ้นดูแลกุ้ม
ง่ายๆเนาะแต่ว่ายกเว้นแต่อยู่ในประเทศลาวเฮาเนาะบ่เอาเนาะตัวนั้นเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็เคยถูกมา
แต่ โดยบ่เอา เพราะว่า เจอมาแล้วหลายแล้วหั้นนะ
โดย
เออเจอมาแบบว่า
ก็เลยบ่อยาก
บ่เนาะมันเป็นชะตาเฮาบ่มักซะเนาะมาถามเดี๋ยวนี้เนาะเป็นไผๆ
อืม
โดย
ก็บ่มักคือกันเลยเนาะ
โดย
มันคือแบบว่าดูถูกเฮาเกินนะนะ
<laughs> แม่นแม่น
เฮาบ่มีหน้าที่การงานคือแบบเขามาบ่พนักงานเป็นทหารแบบเนี้ยนะเอามาทำอาชีพเฮาแบบนี้
มันคือ โดย
แต่เอื้อยก็บ่ตอบไปแน่
อืม
ถามว่าเจ้าบ่ลองคบข่อยแน่บ่ว่าสิเห็นข่อยวิวเห็นข่อยบ่อันนี้เป็นพนักงานแต่เงินในกระเป๋าข่อยก็มีอยู่ได้ว่าสิ
<laughs>
บอกไว้เนาะ
เออ
เออลองเบิ่งบ่
อันนี้ก็บอกว่าอยากได้แต่หน้าตาแต่เงินในกระเป๋าก็บ่มีเออบางคนน่ะหน้าตาบ่มีแต่เงินกระเป๋าเต็มก็มีกันแบบนี้เนาะ
โดย โดย
แน่บางคนก็เบิ่งแต่ในภายนอกเด้
บางทีเฮา บางทีหนุ่มต่างประเทศเพิ่นก็ไปอยู่สหรัฐหลายแบบนี้นะเธอเพิ่นก็มักสาวรุ่นนี้เนาะรุ่นอายุ
อืม แม่น
โดย
30 แบบนี้เด้ยังบ่เคยแต่งงานแบบนี้
แม่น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  โดย
บางทีเพิ่นมักก็เพิ่นจะมาสร้างมาสาเพราะว่าเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะมีอายุแล้วเพิ่นมีประมาณ60เป็นสิเพิ่นก็เกษียณแล้วหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อยากมาอยู่สร้างครอบครัวหั้นแหละก็สามารถรับไล่อยู่ซำน่ะเนาะ
ได้
ว่าคะแนนมาสร้างนํกัน
แม่น
ก็ว่าง่ายๆก็คือถือว่าโอเคเลยเนาะค่ะบ่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าสมมุติว่าก็คือเฮาอัน
โดย
อีหยัง การนมทางใดก็ตามก็คือยกเว้นแต่ทางลาวและไทยก็ได้เนาะทางไทยก็ถือว่าโอเคได้
โดย โดย
เออไปมาหาสู่ก็ได้ง่ายอีกอันนั้น
โดย
แล้วก็เคยร่มอยู่บ่บ่าวทางไทยเคยอยู่บ่
ก็
คนไทย
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคย
หักไปไทยอยู่หักบ่เคยร่มเนาะ
ไปไทยแต่บ่เคยเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกไปไสเด้
อืมนั่นแหละสาเหตุ
อืม
อืม
ขึ้นจากลองลมเบิงเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิงเนาะ
บ่ได้ออกไปไส หนึ่งมาโทรศัพท์เฮาก็บ่ได้ใช้ใช้แต่โทรศัพท์เจ้านายแบบ
อืม
ฝากเงินมาให้แม่ก็ได้
เจ้าบ่ได้ซื้อบ่คือว่าแบบใดแต่ก่อนนะ
กี้นะแต่มันก็บ่ได้ค่อยออกไปซื้อเนาะเฮาอยากซื้อ ก็เขาบ่ให้ซื้อแบบนี้ได้ใช้นำเจ้านายขอแบบโทรหาแม่เนาะแม่
อืม อ่าบ่ให้ติดต่อติดหยัง
โดย
อืม
โทรไปก็ต้องเอานำเจ้านายอย่างเดียว
อื
โดยเราก็ขาด
ม
แม่
การติดต่อเนาะ
มาที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เด้สะเจ้าก็มีโทรศัพท์อยู่บ่
มีแล้ว
อืม
บ่มีบ่ได้เลยเนาะโทรมาหาแม่เนาะไปทำงาน
แต่คือสมัยแต่ข้าตะกี้เอื้อยเพิ่นเว้าหั้นนะตอนไปเฮ็ดงานตะกี้นะ
ตะกี้เนาะมันบ่มีหั่นนะ
โดย
เดี๋ยวนี้นะมีเพชรมีลายบ่
แม่นมีแล้ว
ลายตั้งเรียบร้อยลายนะ
แม่น
แล้วก็มีเพชรมีหยังทุกอย่างพร้อมแจกเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
ทางทีมงานเนาะก็จะได้เอาเมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆเพราะว่าถ้าเพิ่นสนใจ
ลายเอกลินบ่
ลายกะลิ่น
อ๋อ
เพราะว่าจังใดเพิ่นก็ เปิดใจ100%เนาะ
โดย
หาคนที่ฮักจริงใจ พร้อมจะจริงใจกับเพิ่นพร้อมแต่ก็เพิ่นก็จริงใจมากเขาก็จริงใจกลับเนาะ
แม่น
โดย
ฮู้แล้วว่าสิติดต่อบ่ได้ให้ทาง FC สวาสนาบัด
ไปเด้เนาะ
FC สวาสนาต้องการคนจริงใจได้ค่ะ
อืม แม่นอยู่เนาะ
ขึ้นนักเป็นนะสมมุติว่าขึ้นเป็นทหารแบบนะขึ้นแบบขึ้นกับแบบมีธุรกิจส่วนตัวพ่อมานะแต่เมย
โดย
หักกันอยู่ไทยนะ
อืมโดย
ว่าไปคนใดก็แล้วแต่ดอกเนาะผู้ใดอันมาก่อนก็ได้ก่อน
โดย โดย
แล้วแต่
มา
พี่เรื่องมาซ่าก็ได้
บุญวาสนา
แล้วแต่บุญ
ลังเนาะ
นี่แหละ
วาสนาไป <laughs> ด่วนๆเนอะหนุ่มๆเพราะว่าสาวคนนี้ถือว่าที่ใส่ใส่ข้อก็ถือว่าแบบโอเคเนาะสาวเมยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ทางเพิ่นก็บ่เคยมีสร้างครอบครัวแต่ว่าปัจจุบันนี้ ไผเห็นให้เห็นนานํซะ
บ่มีไร่บ่มีนาเด้
อ๋อบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่มีไร่บ่มีนา
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะ
ซื้อกิน
ซื้อกิน
แม่น
แบบ ไผซื้อเป็นดักอยู่ในบ้านในเฮือนนี่
แม่แน่แล้วก็ ทางอันดาแน่ซื้อนั่นนะ
โดย
อันแบบซื้อน้ำกันเข้ากันเนาะ
แม่น แต่ส่วนมากอะ ดานี่ได้เป็นเสาหลักเนาะ
อืม
เป็นสาวรักมาตลอดเนาะอยู่ไทยก็มีแต่ว่ามีเงินมีคำก็โอนให้แม่เบิด
แม่น
ให้แม่เก็บให้เนาะ
โดย
โอนมาเบิดไว้ใช้จ่ายเลยเทื่อละ500เดือนละ500
โดย
ว่านะ
อืมไว้ติดตรงตัวเองค่ะเอ้ย
แม่น
โอ้ไม่ได้เอาไปเนาะ
ก็มีบ่ได้ซื้อหยัง มีแต่ไว้ซื้อเครื่องสำออกสำอางนี้น้อยๆแบบนี้บ่
แม่น
เอาเดียวมันยืดได้หมด
เครื่องอยู่เครื่องกินก็น้ำเครื่องเบิดเนาะ
ยืดได้นะยืดได้ไหม
ยืดปีกมันยืดออก
โดย
นั่นแหละ คือเพิ่นก็บอกแล้วสเปคหนุ่มๆก็คือว่า 35ขึ้นไปหา
นี่ ใช้แต่ว่ามันยืดได้
65 ได้บ่สาว
65
70ก็ยันมาแก่โพดเนาะจังได
ได้
<laughs> หรือว่าได้บ่
70ก็บ่มีปัญหาดอกเนาะคะแนนว่าหักจริงใจกับพ่อหั้นนะ
อืม อ๋อเพิ่นก็บ่มีคำปัญหาหยังขัดข้องหยังทักอย่างเนาะ
โดยโดย โดย
นั่นแหละก็มีแต่สิเอาทั้งเพชรทั้งลายทั้งหยังเมื่อแจกให้เพิ่นทั้งหนุ่มๆตอนแรกนี่ก็สิมีคนคุยแหละเนาะ
โดย ตอบไม่ทัน
ต่อจุบทันเพราะแหละเพิ่นก็เป็นผู้เจ้าผู้งามอยู่เนาะ
โดย โดยโดยโดย
เรื่องแบบหนังสอกหนังสือเจ้ากับพ่อเซตตอบเพิ่นได้บ่
ว่าจริงๆข่อยเอาโทรศัพท์ข่อยถ่าย
ได้
ได้เรื่องภาษาไทยเนาะ
แม่น
เอาตัวนี้ถ่าย
โอเคไม่มีปัญหาหยัง
โดย
ตัวนี้ข่อยถ่ายงามกล้องข่อยตัว
เสียงคอยหลังเนาะ
แม่นดังค่ะบอกว่า เสียง
ชัดเจนกับหมู่อยู่นี่นะเนาะ
แม่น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 ชัดเจนแฮง
นี่ก็คือเปิดใจครั้งแรกครั้งทำอิฐ ทั้งแม่และสามีลูกสาวจักคนจ้ะ
คนเดียวนี่แหละลูกสาวเดียว
คนเดียวนี่แต่เจ้าเนาะ
ดูตาเดียว
อ้ายจะคน
สาว
ซะเนาะ
อ้ายนะ
หัวแก้วหัวแหวนซับ
อ้ายกับผู้หนึ่ง
อืม
อ้ายบอกไปหาเงินที่เจ้าวันยังสิมานี่
น้องชายล่ะไปเฮ็ดไปเฮียนเพิ่น
น้องไซละ
ไปเรียนอยู่ไทย
ไปเฮียน บ่ไปเฮียนอยู่บริกับไซ
อืม
แล้ว
เพิ่นก็เป็นทหาร
สิกลับมาใหญ่มาอยู่นำทั้งแม่พี่บัดนี้
แม่นบอกว่าให้มาปีหน้าเพิ่นก็มาแหละ
มีพี่น้องกันสองสามคนเนาะไพ่สามัคคีนี่นะนี่
อ้ายแหละนั่นน่ะ
อ๋ออ้ายจะบอก
แม่น
ช่างก็เป็นคนละผิวซะ
<laughs> ว่าแต่พี่เขาสิว่าบ่แม่นลูกแม่เดียวเด้
เนาะ คำเจ้าว่าอ้ายก็บ่ได้เสื้อได้นี่
โดย
ว่าทางอ้ายแบบได้เรียพอว่าคือจังได
บ่แม่นบ่ได้แนวพ่อจักได้แนวลุงบ่หรือไผก็บ่ฮู้พ่อก็บ่คือ
บ่ได้แนวไผ
แม่ก็มีคือเนาะ
แม่ก็บ่คือเพราะว่าถ้าน้องชายน่ะคือกันหน้าคือกันเลย สีก็คือกัน
แบบ มีแต่อ้ายคนนี้บ่คือหมู่
บ่คือ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่แบบผิวเข้มแฮงเนาะทางอ้ายเนาะคิดว่าบ่
โดย
ถึงใจชาวบ้านและผิวเข้มจริง
แม่นอ้าย ทางแม่คือบ่ได้ผิวเข้มมาทางเราว่า ก็ดื้อบ่คือกันจักนี้เนาะพี่น้องเพิ่นกันเนาะ
โดยคือลูกคนละแม่เนาะ
แม่นอยู่ก็นั่นแหละก็เลยท่วงว่าเป็นไผ <laughs> อ้ายเนาะอันนั้นเนาะอ้ายกกเหรอวะ
โดย
อ้ายกก
เพิ่นก็ยังบ่ได้มีครอบครัว
ยังบ่มีไผสร้างครอบครัวจักคน
เพิ่นถือว่าอายุใส่เวลาอายุหลายเนาะครอบครัวนี่ <laughs> วันนี้พร้อมเรียบร้อยเพราะว่า30 แล้วเนาะ
พร้อมแล้ว
ทั้งแม่ได้ค่ะทั้งพ่อกันยังบ่
พอเสียแต่โดนๆแล้วแต่ น้องได้6 เดือนพู้นแหละ
เพิ่น
เลี้ยงลูกผู้เดียวจนใหญ่
เลี้ยงลูกจนใหญ่เบิดเนาะ
<laughs> ไผว่าสิมาใหญ่มาฮอดมื้อนี้เนาะแม่ก็ได้
ก็คือว่าแม่ก็โสดมีแต่คนโสดนะเมือนนี่นะ
โดย โดยแม่ก็โสด
แม่ก็โสดลูกก็โสด
จะหน่อยก็เปิดใจแม่อีก
น้องก็โสดอ้ายก็โสดเบิดทุกคน
โสดบนในเฮือนเลยนะ
โสดโสดถือไม้ได้นะเนาะ โสดบ่เทือนผู้ชายก็โสด
เป็นครอบครัวสาวโสดแหละนี่เนี่ย
แม่นถูกต้องแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ครอบครัวชาวโสดทุด
ครอบครัวสาวโสดเพื่อนนี่ก็มีแต่ว่าซอยกันสร้างเฮ็ดก็จน
แม่
ซอยกันสร้างแม่น
ได้ดังบักไงเนาะนี่เนาะ
ซอยกันอ้ายน้องนี่แหละก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองนำ
แม่นเฮ็ดเอง
ทั้ง ทั้งง่ายคือสิเป็นสร้างเนาะคือสิเฮ็ด
อ้ายก็บ่เป็นได้มีแต่น้องชายกับเจ้าของนี่แหละเป็นคนเฮ็ดนะ
อ๋อ
อื
กะโด
ม
ซอยกันกับน้องชายน่ะ
นี่ยังก็ค่อยปูกันไปเนาะ
ไม่ได้จ้างบ่
เฮ็ดเองกับน้องชาย
คำจ้างนี่
สวัสด
จ้างมันก็บ่ไหวเนาะเฮาก็ใช้
เนี่ย
แพงเนาะ
จ่ายเงินแหน่บัดนี้เฮาก็เก็บเงินนั่นมาซื้อเครื่องผัด คำจ้างหมู่เฮาก็บ่มีเครื่องเฮ็ดแบบนี้นะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป
ขอโทษสวัสดีก่อน
คืออันนุ่มๆนี่ได้ซะแบบว่าเพิ่นมีเป็นพ่อห้างพ่อไม้ลูกติดแบบนี้เก้าก็จะรับเพิ่นได้จ้ะบ่
หับได้เนาะลูกเขาก็คือลูกเฮาก็หักแพงคือกันหั้นนะ
อืม คะแนน
บ่ติดอกว่าเป็น
ปกติเรื่องนี้เนาะ
พ่อห้างนางหมายอะนะ
พอว่าโสด
เขาแต่โสดแหละจริงใจเท่านั้น
คะแนนว่ายานมีเมียนอกอันอกนอกเมียมาลมเนาะ
โดย
บ่เอาแบบน่ะ
มีเมียแล้วบ่เอาได้
<laughs> ย่านโดนเนาะ
ย่านได้เนาะเป็นน้อยหมู่บ่เอาได้
<laughs> อย่างน้อยต้องเป็นใหญ่หมู่โนดเนาะเป็นตัวจริงโนดเนาะ
โดย
นั่นแหละสาเหตุขึ้นนั้นเกินเปิดใจในมื้อนี้เนาะก็คือว่าต้องการนมทางพังนั่นแน่คือว่านมต่างประเทศลาวไปอยู่ต่างประเทศก็เอาคะแนนว่าจริงใจ แต่ว่านมเทลในบ้านในอย่างนี้ก็คือว่าเบิดชิดเนาะ
โดย
บ่สิบ่เอาแล้วถ้าบ่ได้ก็บ่เอาผัวเข้ามาอยู่นี่นะ
<laughs> ตัดวิ บ่เอา อยู่แบบนี้แหละครับแม่เลยคล้องโสดไปเลยเนาะ
อยู่แบบนี้เลย แม่น
โดย
เป็นได้ไรสาวเมย
โดย
ก็คือมื้อนี้ค่ำเลยเนาะย่านหมู่เพิ่นก็รอสัมภาษณ์คิวต่อคิวเนาะ
โดย แม่แม่
โดย
ย่านวิวบ่สวยมันค่ำเนาะ
ยังพูดตกหำแน่ผู้หมื่นมาเลย
แม่นอยู่ก็สิให้ทางสาวโสดขึ้น
โดย
เอาเบอร์ไว้แจกให้เนาะบัดนี้สาววาสนาก็สิขอตัวลำลาสะก่อนบัดนี้เนาะโอกาสหน้าโอกาสหน้าเพื่อได้เจอกันใหม่
โดยโดย
โดย
โดยโดย
ถ้าหนุ่มๆว่าเออให้ไปหาสาวนั่นสาวนี่แต่ก็จะมาหาอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เป็นจังใดก็ขอให้มีคนมาหักจริงใจสร้างครอบครัวนำเนาะ
โดย โดย
โดยสบายดี
โดย สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสาวาสนาก็ได้ร่วมกับสาวลาเป็นที่เรียบร้อยเนาะกระทางขึ้นกับโสดเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางขึ้นแบบ ขึ้นก็ต้องการคนที่มาสร้างครอบครัวนำแบบขึ้นกับโสดมาคลองโสดมานานสาเหตุคลองโสดก็คือว่าไปทำงานหาเงินอยู่ไทยแหละเป็นแม่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นก็บ่ได้ออกไปทางใดเนาะเคยล่มหนุ่มพังเล่าวไว้ก็ขึ้นแต่งงานป้าประสันว่าเนาะก็บ่ได้สมบัง ก็เลยว่าอยากคบหนมพังลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าพังลาวไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าจังใดคนมีอายุเพิ่นก็สิคบอยู่ถ้าว่าอายุ30พร้อมๆกันเนี่ยเพิ่นก็บ่คบเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเคยเจอมาแล้วเพิ่นก็เว้าคือทางอย่างห้องอย่างไห้น้ำอะไรเพิ่นจะสั่นหน่อยนึงเนาะทางสาวโสดเฮาเพิ่นก็ตื่นเต้นแน่กับปานนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังไรก็เป็นกำลังใจให้สาวโสดถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทักเพจทักไลน์สาวาสนามาเลยเนาะก็พร้อมแจกเบอร์โทรให้ถ้าผู้ใดมักคนจริงใจพร้อมจะสร้างครอบครัว อันนี้ก็คือเฮือนของคนที่สร้างเบิดพ่อเบิดแม่เบิดอ้ายเบิดน้องของคนสร้างเองทำเองซื้อแต่เครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังใหญ่เติบอยู่แต่ ขาดครอบเสาหลักแหละเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็มีอายุหลายเติบแต่ก็ พ่อเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นลูกสาวเดียวก็อยู่น้ำอ้ายก็โสดไปเลยครอบครัวเพิ่นเนาะก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปแบบนี้แหละข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ซื้อกินเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีนาว่าซั่นว่าเนาะ เป็นจังใดกะ ทักทายเขามาถ้าผู้ใดสนใจทั้งเพิ่นเนาะสาวาสนาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญสะพานฮักให้ได้ทั้งสองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ผู้ใดมาก่อนก็ได้คล้องใจขึ้นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดซ่ากะ บ่ได้คล้อง โดยเนาะจังใดกะสาวาสนาก็สิขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก็เป็นเวลาค่ำในสิได้ขอตัวลำลาเนาะมื้อนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ